น้องพร้อมตัวไหนเด็กพิเศษไม่มีลายให้ไปแคทดูดิ
เด็กวิเศษ
ไหนตัวไหน
คือเด็กวิเศษ คือใคร
นี่พิเศษแคท
ใช่วิเศษ
ถ้าเป็นพันนี้เขาจะมีลายหมดตัวนี้ไม่มีลาย
เฮ้ย ไม่มีลายเลย
อันนี้มันกบเคโล เคโลปี้ น้องพร้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ของใครก็ไม่รู้มันเหมือนจะกบ
เอ้ยคุณพ่อสั่งกบมาให้หนูใช่ไหมเดี๋ยวมาแกะกันเร็ว
นั่นแหละ ห้าตัว
เขาส่งมาแล้ว ดูดิเป็นไงบ้าง
ตายแล้วมั้ง
อืม ดูดิ
ว้า ว้าลุ้น
หนักปะ
ลุ้นลุ้นลุ้นเร็ว
เพราะถ้าตายเขาเคลมให้ อยู่แล้ว
เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ
เราค่อยๆแกะห่อ
ปึ๊บ มาร์คให้
ดู
ยังไม่เห็น
ค่อยๆแกะถุง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่มีเลยเนาะ
ยังอยู่ดีไหมดูดิห้าตัว
เฮ้ย
แกะอีก ห่อมาหลายชั้น
ปากถุงหน่อยนะ
ห่อมาดีเหมือนกันเนาะ
ทำมืออาชีพแล้วทำฟาร์ม
เฮ้ยพลิกพลิกหัวพลิกหัว
อุ้ยตื่นเต้น
กระโดดไหม
กลายเป็นกบหรือยัง
ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ายังอยู่ดีไหมอยู่ดีทั้งห้าตัว
แข็งแรงด้วย
โอ้ย
active
ตัวนี้จะมีขาแล้วนี่
เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยมีขาแล้วอ่ะ
ห้าตัวยังอยู่ดีทุกตัวนะครับ น้องพร้อมดีใจไหม
ขาเริ่มงอกแล้ว
ดีใจ
กบฮอร์นฟรอกของหนูตัวไหนนี่ตัวนี้มีขาแล้วนี่
แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นสีอะไรอ่ะ
ตัวนี้ดิ
เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวสีขาวๆแบบนี้จะลุ้นเป็นสีอะไรนะช็อกโกแลตมั้ง ไม่ใช่จะลุ้นเป็นสีอะไรนะสตรอเบอรี่ คือสีเหลืองอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะ
นี่ขาเหรอ
ใช่ห้าตัวเลยมาลุ้นตอนโต
โหตัวนี้เนี่ยแบบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเอาน้ำใส่แก้วให้ปรับอุณหภูมิใช่ไหมลูกให้เขาแช่อยู่ก่อนห้านาทีแล้วค่อยปล่อย
อ้าวแล้วกระโดด
แช่
อืม
ไหม
มันก่อน
ไม่กระโดดเราใส่น้ำแค่นิดเดียวเดี๋ยวน้ำมา
แช่มันก่อน
ไม่
อย่าเพิ่งครับรอเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน
มันน่ารัก
น่ารักวะ กบหนู
ตัวนั้นใหญ่แล้วอ่ะ
แล้วมัน
เลี้ยงให้โตนะ
มันจะตายปะ
ไม่ตายเราต้องเลี้ยงสนุกเดี๋ยวต้องซื้ออาหารทำไมเนี่ยคุณพ่อต้องไปซื้อหนอนแดงให้อีก
กี่วันอ่ะ
น้องพร้อมต้องเลี้ยงให้โตนะครับ
หนูชอบตัวนี้เพราะมันโตขึ้นแล้ว
อืมเดี๋ยวรอดูพัฒนาการ
เออ เดี๋ยวรอไปไปเอาน้ำที่แบมมาเร็วไปเอาน้ำมา
อ๋อ
ใช่ต้องใช้น้ำกรองน้ำดื่ม
ยา
อันนี้นะครับเตรียมน้ำ
ถอดแล้วค่ะ
โตขึ้นหนูจะหนูจะเอามันไปขาย
แล้ว ปล่อยให้ลูกอ๊อดแช่ในอุณหภูมินะครับน้ำที่บ้านเราก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตักลูกอ๊อดออกมาปล่อยโอเคแช่แล้วแก้วเตรียมแล้วห้าใบห้าตัว แล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะไปซื้ออาหารนะครับ หนอนแดงมาให้รู้ไหมน้องพร้อมน้องพร้อมต้องช่วยคุณพ่อเลี้ยงนะอยากได้อะนะครับ
เลี้ยงให้โตนะนะ
น้องพร้อมชอบไหม แล้วโตมาจะเป็นสีอะไรครับ
ลุ้นลุ้น
เฮ้
ไม่รู้ว่าต้องรอดูก่อน
เดี๋ยวลุ้นกัน
โอเคครับผมเดี๋ยวรอดูเลี้ยงให้โตนะ โอเคครับอ่า
และตอนนี้ก็มาเจอกันถึงห้านาทีนะคะ
ใช่ครับ ห้านาทีแล้ว เตรียมเอาลูกอ๊อดที่ได้มาใส่ลงไปในแก้วนะครับ นะ
คุณก็ไม่รู้ครับว่ามันมาไกลหรือว่าแป๊บเดียว
อ๋อ มาจากเมื่อ อ่า มาจากชลบุรีเมื่อวานนะครับ เจ้าของเดิมคืออยู่ชลบุรี ชลบุรีฮอร์นฟรอกนะครับ ส่งมาให้คุณพ่อ
มันเริ่มร้อนเลยวะ
ใช่ครับ โอเค ห้าถุง
มันตกกันหมดแล้ว
โอเคครับ วิธีจับลูกอ๊อดออกมา ปึ๊บ ตัวแรก
ลองจับไหมน้องพร้อม
เดี๋ยวตกนะครับ
ไม่ได้
เออ หนึ่งตัว หนึ่งตัว
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวที่สอง
แข็งแรงไหมน้องพร้อมอุ้ย
แข็งแรงอยู่นะครับ
ตัวนั้น
สตรอเบอรี่ตัวนี้ก็สีสวยนะคะ
ไม่ขยับ อ่าได้ละ
ร้อยมันโตถึงเราไป
ยังไม่ขยับ
นี่
ขาย
หนูจะขายเหรอ
นั่นแหละ
นี
ไม่ต้องขายก็ได้
่
อ๋ออาจจะลองปรับตัวก่อนเนาะในน้ำแก้วนี้เนาะ
เลี้ยงไว้สิลูก ใช่ เอาหายไปเลยนะ อ๋อตัวนี้
อ้าว
ตัวที่
ตัวที่ไหน
ที่ไหน เท่าไหร่
ตัวที่สี่ครับ
ดูก่อนยังนิ่งๆบ้านใหม่เนาะ
บ้านใหม่นี่
ตัวที่ห้า
ไม่รู้เรื่องบ้านใหม่
โอเค ไปน้องพร้อมเรารีบไปซื้อหนอนแดงกันนะครับ เดี๋ยวนี้ไปเก็บในบ้าน
มันน่ารักเนาะ
น่ารักไหม น่ารักไหมลูก
ตัวที่มี
ไปเดี๋ยวคุณพ่อรีบไปซื้อหนอนแดงมา เราจะให้อาหารตอนเย็นนะครับ
เลี้ยงอุณหภูมิเท่าไหร่
เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ออก
อุณหภูมิปกติเหรอ
เขาบอกว่าอุณหภูมิอะประมาณไม่เกินยี่สิบเก้าองศาเลี้ยงในบ้านได้
อืมเพราะ
ต้องเลี้ยงในบ้านถ้าร้อนจัดก็ไม่ได้
ไอ้นั่นนะคะใน
อุณหภูมิห้องอะอุณหภูมิ
ในในในห้องครัวเราจะแบบไม่ค่อยเย็นมาก
ได
งบใช่ไหม
้ป้าอาแบมช่วยน้องพร้อมขนเข้าบ้านหน่อยครับ
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ทำหมุนด้วย
นี่ครับ คุณพ่อจะแกะออกมาหนึ่งบล็อก ว้ายเละ มันเริ่มละลายแล้วว่ะ
เละตุ้มเป๊ะ
ใช่ ไม่ต้องละลายแล้วมั้ง เดี๋ยวใช้ช้อนตักเลย พอดีไปซื้อมานานละ นี่ได้แล้วลูก เดี๋ยวใช้ช้อนตัก
มันไม่ได้ตับแบบนั้นครับ
นี่ครับ พอบล็อกมันเล็กไง ป้อนตัวที่หนึ่ง
ไม่ทัน
ตัวที่สอง เดี๋ยวหนูดูที่ทานไหม
เฮ้ยทัน
ทานปะ
ทัน
ทานดิ ตัวที่สาม อุ้ย ตัวที่สองก็ทาน
ทานไม่หมดด้วยครับ
ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า ทานแล้ว ทานไหม
ทานกันหมดเลยนะครับ แต่ยังไม่ทานกันหมด
คุณพ่อได้กบมาให้น้องพร้อมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
ตามันเริ่มจะเขียวแล้วนะครับ
พฤษภานะครับ เหรอครับ
นั่นแหละครับ
น้องพร้อมตอนนี้คุณพ่อได้มาแปดวันแล้วนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดจนวันนี้วันที่แปดมิถุนายนนะครับ
โอเคครับ
ผ่านไปแปดวัน เราได้ลูกอ๊อดมาห้าตัวใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่
สอง
สอง
ระวังมันตกเลยนะครับ
ครับ ตัวที่สามอยู่ไหนครับ นี่ ตัวที่สาม
สี่
แล้วก็ตัวที่สี
สี่
่ แล้วก็ตัวที่
ห้า
ห้า ทั้งหมดห้าตัวนะครับ การเลี้ยงลูกอ๊อดกบฮอร์นฟรอก เขาให้แยกกันเลี้ยงแก้วละหนึ่งตัวนะครับ เราให้อาหารเช้ากลางวันเย็น หรือไม่ก็ให้แค่สองมื้อเช้ากับเย็น
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวัน
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้คุณพ่อเปลี่ยนน้ำแล้ว แล้วก็ให้อาหารแล้วสองรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครั
ตื่นมาตอนเช้าเราพบกับข่าวดีว่าตัวที่หนึ่ง
บ โตขึ้นครับ
เริ่มโตเป็น โตเป็นอะไรครับ จะเป็นอะไร
เป็นกบครับ
เหรอครับ สีอะไรครับ
เขียวครับ
เหรอครับ
ก็มีจุดเป็นรอยนำดำครับ
เหรอครับ
เมื่อกี้พูดไม่ชัดแล้วครับ
<laughs> น้องพร้อมกล้าจับไหมครับ ยังไม่กล้าใช่ไหม เพราะน้องยังดิ้นอยู่ใช่ไหมครับ คนขายบอกคุณพ่อว่าตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนจากเลี้ยงในแก้ว มาใส่ภาชนะที่มันกว้างขึ้น แล้วก็น้ำ
เยี่ยมครับ
ลดน้ำเหลือนิดเดียว
ใช่ครับ
นะครับ แล้ววันนี้พอเขากลายเป็นกบแล้วเนี่ย เขาจะถอดฟันออกหมดเลย แล้วเขาไม่ยอมทานอาหาร อีก สองสาม วันหางเขาจะหดจนกลายเป็นกบ เราถึงเริ่มป้อนอีกทีนึง
แล้วมันชอบทาน ถ้ามันโตขึ้นมันชอบทานแมลงแล้วครับ
เหรอครับ ทานแมลงน้องพร้อมเคยดูใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ทานแมลงอะไรวันนั้นอะจำได้ไหมพี่คนนั้นป้อนแมลงอะไร แมลงสาบปะ
ใช่ปะ
เลดอะไร
เลด
รันเนอร์
เลดรันเนอร์ครับ
ทานหนอนได้ ทานแมลงได้ แล้วก็ทานอะไรได้ครับ ปลาก็ทานได้
เออ กับนอแดงครับ
หนอนแดงครับ อืม
ตัวนี้มันเหมือนจะ
<laughs> น้องพร้อมชอบตัวไหนอะหืม
หนูชอบตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งเหรอครับ ตั้งชื่อยัง
บ๊อบบี้
ชื่อบ๊อบบี้เหรอ ดูบ๊อบบี้
ชื่อเล่นของมันชื่อโทมัส
เหรอครับ บ๊อบบี้ ดูบ๊อบบี้ใกล้ๆนะ ดูบ๊อบบี้ใกล้
เ
ๆว้า
ร็วเร็ว attention attention
<laughs> เอาดูให้เพื่อนๆดูบ๊อบบี้ใกล้ๆนะครับ บ๊อบบี้อย่ากระโดดนะ บ๊อบบี้ พ่อขอจับบ๊อบบี้ให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับ บ๊อบบี้กลายเป็นจะเป็นกบแล้วนะครับ นี่สีเขียวๆ อีกสามวันบ๊อบบี้จะหางหดแล้วเราค่อยป้อนอาหาร
ต้องกระโดดแล้วนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง
Attention attention มันจะกระโดด Attention attention
โอเค อันนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ มีแดดพา กบมาแช่น้ำว่ายน้ำอาบแดดกันนะครับ
ใช่
ให้เขาออกกำลังกายนะครับ
ใช
ให้ได้รับวิตามินดีด้วย
่ ตรงนี้มันขาหักนะครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่
นะครับ น้องพร้อมตอนเป็นลูกอ๊อดเลี้ยงยังไงลูก
ขามันงอ
ถ้าเป็นลูกอ๊อดอะ
ให้หนอนแดงครับ
ให้หนอนแดงเช้าเย็น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนน้ำทุกวันรักษาความสะอาดให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับตัว สู้กันนะเขียวกับ
ตัวเล็กๆ สองสามตัวนี้นะครับ
สู้กันนะครับสู้กัน
น้องพร้อมเลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกอ๊อด
พ่อดูดีสู้กันนะแก
นะครับ ส่วนตัวใหญ่นี้ซื้อมาตอนเป็นกบเลยนะครับ
ใช่
เป็นลูกอ๊อดเนี่ยนะครับ ก็จะมีฟันที่เราเห็นตรงมุมปากเป็นสีดำๆ
อ๋อขอไปโชว์ก่อนนะเพื่อน
แล้วก็พอขาหน้างอกนะครับ เราก็ลดน้ำปริมาณน้ำให้เหลือแค่เสมอตัวนะครับ แล้วเขาก็จะถอดฟันนะครับ พอถอดฟันแล้วหางจะค่อยๆหด อันนี้กลายเป็นกบแล้ว วิธีการให้อาหารกบก็คือ ถ้าเป็นกบเด็กเนี่ยก็ให้ประมาณวันเว้นวันนะครับ ให้เป็นปลาสดก็ได้ เนื้อปลาสดนะครับ เนื้อปลาดอลลี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมผมให้เป็นอาหารที่ยังมีชีวิตนะครับ ก็ให้เป็นปลาหางนกยูงนะครับ ตัวเล็กๆ ใส่ไว้ในกล่องเขาเลยนะครับ ก็คือในกล่องเลี้ยงนะครับ จะแบ่งเป็นมีฟองน้ำนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่ากบเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเวลา เป็นสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ เขาก็จะมีส่วนที่เขาอยู่บนบนฟองน้ำ
เพื่อนๆครับดูลูกอ๊อดครับ
เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ น้ำมันขุ่นมากเลยน้องพร้อม เดี๋ยวคุณพ่อดูก่อนนะ
เปลี่ยนก่อนนะแม่
คุณพ่อเพิ่งเปลี่ยนนะเนี่ยเขาอึอีกแล้ว ลูกอ๊อดอ่ะ ผมก็ให้เป็นปลาหางนกยูงตัวเล็กนะครับ ใส่ไว้ในกล่องเขาก็จะทานเองนะครับ วันเว้นวันนะครับ ให้เนื้อปลาก็คือเนื้อปลาที่เราทานนะลูก ปลาดอลลี่อ่ะ คลุกแคลเซียมคลุกวิตามินแล้วก็ให้เขา
นั่นแหละหนูเคยทานปลาดอลลี่ทอดอ่ะ
แล้วครับ นี่เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วนะครับ ปล่อยตากแดดสักแป๊บละ
ใช่ กบแบบนี้ขายราคาดีไหม
ดีครับ แต่ตัวสีเขียวของเราเนี่ยแทบไม่มีลายเลยนะครับ เห็นพี่ๆในกลุ่มบอกว่าเป็น เป็นสีที่หายากนะครับ เขาเรียกว่า patternless นะครับ ก็คือไม่มีลายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าโตมาจะมีลายไหมนะครับ
ผมดู รอลุ้นกันเยอะๆนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือเป็นกล่องนะครับที่ใช้เลี้ยงนะครับ
ใช่ครับคุณพ่อผมก็ช่วยเอาปลามาเป็นเหยื่อของกบครับ
อันนี้เป็นปลาเหยื่อนะครับ อันนี้เป็นบกที่ให้เขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และใส่น้ำไปนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วก็นี้ก็เป็นฟองน้ำที่เป็นบกนะครับ อันนี้เป็นกล่องของของตัวใหญ่นะครับ
ปลามันไม่ทำอะไร
นี่เป็นกล่องของเจ้าตัวใหญ่
แต่ตัวใหญ่ดื้อ
ดื้อไหม
กระโดดเก่งนะครับเพื่อนๆ
นี่นะครับ แล้วก็ให้เขาอยู่ นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นกล่องเลี้ยงนะครับ ซื้อจากร้าน ยี่สิบบาท เราปิดฝาข้างบนนะครับ แล้วเราเจาะรูระบายอากาศด้านข้างนะครับ ให้เขามีอากาศ
ใช่มันต้องเดี๋ยวจะไม่หิวทุกวันเลยนะกว่า
ใช่ครับ ถ้าเขาหิวเขาก็ทาน นี่นะครับ นี่เป็นส่วนที่เขาอยู่นะครับ
มันดูไม่
น้องพร้อมเอากล่องตัวเล็กมาเก็บลูกไป ไปเอากล่องของตัวเล็กอีกสามใบมานะครับ นี่นะครับ สีสวยมากเลยน่ารักมากๆนะครับ เพื่อนๆที่สนใจให้น้องๆเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ยากนะครับ ให้ลูกๆได้เห็นพัฒนาการของกบนะครับ โอเค เก็บตัวสีเหลือง
เหลืองหรือดำนะ
อันนี้สีเหลืองครับ
ไม่คงว่าไม่หิวอ่ะ คงว่านี่มันเป็นอาหารเล็กของมัน
นะครับ
มันต้องให้ให้อาหารใหญ่ๆ
ในตัวสีเหลืองๆนะครับ กำลังเก็บนะครับ โอเค
เราต้องจับเบาๆ
เก็บหมดแล้ว เดี๋ยวเทลูกอ๊อดให้เพื่อนๆดู
ไม่สูง เวลาเวลาเราถือสูงมากมันจะตก
กระโดดตกลงมาใช่ไหมครับ
ใช่
ให้เพื่อนๆดูลูกอ๊อด คุณพ่อเทลูกอ๊อดให้เพื่อนๆดูแล้ว นี่นะครับ ลูกอ๊อด
นิ่ง
Morning sleep แล้ว
นี่ครับ ลูกอ๊อด ถ้าเห็นมันจะเห็นเป็นฟันดำๆอยู่ด้านหน้านะครับ มีฟันดำๆ เดี๋ยวพอขาหน้างอกแล้วเขาจะถอดฟันดำๆออกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าฟันจะหลุดไปนะครับ จะไม่มีสีดำพอดี ลงน้ำแล้ว
ใช่ เพื่อนๆ
ครับ
ผมเรียกว่าฟาร์มดีแล้วอะ
นะครับ ค่อยนะลูก
ศิลปะเหมือนกบต้นไม้อะ
โอ้โห น้องพร้อมสุด พอ อ่า น้องพร้อมอย่างงัดขึ้นมาข้างบน อ่า ให้อยู่กลางน้ำนั่นแหละลูก ใช่
เพื่อนๆครับเวลาเราจับกบแบบนี้
จับจากข้างหลังใช่ไหมครับ
แล้วก็
อ่า แล้วก็ปล่อย อย่ายกขึ้นมาสูงเดี๋ยวน้องกระโดดลงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ไปที่หัวแบบเนี้ย
อ่า แป๊บนึง แป๊บนึง โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง ห้านาที ให้มันว่ายน้ำก่อน เก็บแล้ว
แล้วก็แบบว่าเราจะขายได้ดีมาก
วันนี้จบ ใช่ครับ พอโตมาแล้วเดี๋ยวขายเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อลงขายเดี๋ยวแล้วเรามาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ
ใช่
โอเคครับ น้องพร้อม
แบบเนี้ย
จบคลิปรีวิวกบเท่านี้นะครับ
ขอ ขอพูดได้ปะ
ได้ครับ
สองตัวนี้สีเหมือนกัน
คล้ายกันใช่ไหมลูก
เหมือนกันเลย
เหลืองกับส้มใช่ไหมครับ
เหมือนมันคู่ฝาด
คู่ฝาด
คู่แฝด
เออ
พูดผิด
คู่แฝด คู่ฝาด แปวแววแวว
บอสจะตักลูกอ๊อดมาเหรอ
ใช่ครับ เก็บไง
ใช่แค่
โอเคครับ น้องพร้อมบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บายบายค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
แบบติดตามครับ
กด
เขียว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดชัก
สักครับ
<laughs> กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย